Fast นานขนาดเนี้ยไม่หิวเหรออะไรเงี้ยในช่วงที่ลดน้ำหนักจริงๆเลยเมื่อใช้ fasting 23/1 เลยไม่หิวก่อนเวลาที่เราต้องการอาหารจริงๆ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AfterTaste นะครับในซีรีส์ของ Friendly Keto ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องความหิวนะครับที่เกิดขึ้นในคนที่ทำ fasting หรือไม่ทำ fasting ก็ตามนะครับความหิวเนี่ยมาเป็นของที่คู่กับเรามาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วช่วงหลังเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเทรนด์ของสุขภาพเรื่องของการ fasting อะไรต่างๆนาแล้วพอมีคนทำ fasting เนี่ยคนอื่นๆรอบๆข้างๆเรานะครับก็จะเริ่มสงสัยว่าเฮ้ย fast นานขนาดเนี้ยไม่หิวเหรออะไรเงี้ยซึ่งผมเองอ่ะก็เป็นคนที่ทำ fasting ในช่วงที่ลดน้ำหนักจริงๆเลยเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนี่ยใช้ fasting 23/1 เลยนะครับซึ่งประกอบกับการรับประทานอาหารแบบ ketogenic diet ด้วยก็ส่งเสริมกันนั่นแหละทำให้การ fasting เนี่ยเป็นไปได้ดีและก็ smooth มากขึ้นนะครับไม่หิวก่อนเวลาที่เราต้องการอาหารจริงๆอะไรกลไกร่างกายการทำงานของความหิวของร่างกายเนี่ยมันเกิดจากอะไรทำไมเราถึงหิวก็เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำ fasting อยู่มันเป็นงานวิจัยตัวหนึ่งนะครับซึ่งเอาคนเนี่ยมารวมตัวกันนะครับแล้วก็เจาะฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ชื่อเรียกว่าฮอร์โมน Ghrelin นะครับซึ่งฮอร์โมน Ghrelin เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากกระเพาะเราเพื่อบอกให้ว่าเราหิวแล้วถ้าหิวแล้วเมื่อไหร่เนี่ย Ghrelin มันก็จะพุ่งทะยานขึ้นสูงแล้วก็เวลาเราอิ่มเนี่ย Ghrelin มันก็จะต่ำลงนะครับ Ghrelin เนี่ยมันทำงานตรงข้ามกับ Leptin เนาะ Ghrelin เนี่ยหลั่งออกมาจากกระเพาะแต่ Leptin เนี่ยหลั่งออกมาจากเซลล์ไขมันฮอร์โมน2ตัวนี้ก็ทำงานตรงกันข้ามกันถ้าเมื่อไหร่ที่เราหิว Ghrelin จะพุ่งสูงนะครับก็จะเป็นแท่งสีเขียวเนี่ยพุ่งสูงฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อฮอร์โมน Leptin นะครับซึ่งฮอร์โมน Leptin เนี่ยมันมีหน้าที่นะครับถ้าบอกให้ร่างกายของเราอิ่มได้แล้วนะครับหยุดกินได้แล้วนะครับซึ่ง Leptin เนี่ยมันหลั่งออกมาจากเซลล์ไขมันนะครับเวลาที่เราหิวเนี่ยตัว Ghrelin จะหลั่งออกมาแท่งสีเขียวจะสูงใช่ไหมแต่ว่าแท่งสีส้มมันจะต่ำนะครับพอเราอิ่มและร่างกายเรามีพลังงานเต็มที่และเซลล์ไขมันเนี่ยเขาเติมเต็มเซลล์ไขมันเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาชื่อ Leptin ทำให้แท่งสีเขียวเนี่ยมันก็สูงขึ้นมานะครับแล้วก็ตัว Ghrelin ก็ต่ำลงมานะครับก็ทำงานสลับกันไปกันมาอย่างนี้ตลอดทั้งวันเวลาที่เราหิวแล้วก็อิ่มหิวแล้วก็อิ่มซึ่งมันก็มีงานวิจัยตัวหนึ่งนะที่นำผู้คนจำนวนหนึ่งมาศึกษานะครับเจาะเลือดของเขาแล้วก็วัดปริมาณ Ghrelin ในเลือดนะครับก็อย่างที่เรารู้นะครับถ้า Ghrelin สูงแสดงว่าเราหิวอยู่ใช่ไหมเขาวัดค่าเนี่ยทุกๆ20นาทีก็จากกราฟเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี peak อยู่3 peak peak แรกสูงหน่อยนะครับแล้วก็ peak ที่2แล้วก็ peak สุดท้ายซึ่ง3 peak เนี้ยมันคืออะไรนะครับมันก็คือมื้อกลางวันเย็นเช้านะครับถ้าเรียงตามในกราฟนะตัวขวาสุดอ่ะมันคือเช้านะครับเป็น breakfast นะครับก็คือตอน8โมงเช้ากลางวันเนี่ยคือตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ดินเนอร์ตอน2ทุ่มแล้ว Ghrelin เนี่ยมันก็จะหลั่งมาเช้ากลางวันเย็นแบบนี้นะครับสิ่งนี้นะครับก็เลยจะบอกว่าที่คนเราอ่ะต้องกินแบบ3มื้อต่อวันอ่ะเพราะฮอร์โมน Ghrelin อ่ะมันหลั่ง3ครั้งต่อวันหรือเปล่าคือมันสร้าง peak 3ครั้งแล้วก็หิว3ครั้งเพราะฉะนั้นเราก็กิน3ครั้งไงแต่ว่าก็มีความเห็นหนึ่งนะครับก็คือไอ้ตัวการกิน3มื้อ Ghrelin หลั่ง3ครั้งเนี่ยเขาเรียกว่า circadian rhythm นะครับก็หรือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันของร่างกายของเราเช่นเราทำอะไรอยู่บ่อยๆเป็นกิจวัตรเนี่ยครับร่างกายของเรามันก็จะจดจำ memory ไปนะทำให้ร่างกายเผชิญสถานการณ์นั้นนะซ้ำๆทุกวันนะครับซึ่ง ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยโดยมากก็จะหลั่งเป็น circadian rhythm เหมือนกันนะครับซึ่งมันก็มี 2 แง่นะครับก็คือเอ๊ะฮอร์โมน Ghrelin เนี่ยมันหลั่งเป็นแบบเนี้ยอยู่ปกติอยู่แล้วหรือเปล่าก็คือหลั่ง 3 ครั้งเช้ากลางวันเย็นหรือว่าอีกอย่างหนึ่งฮอร์โมนเนี่ยมันหลั่ง 3 ครั้งเช้ากลางวันเย็นอ่ะเพราะเรากิน 3 มื้อส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเราอ่ะกิน 3 ครั้ง Ghrelin มันเลยหลั่ง 3 ครั้งเพราะว่าหลังจากที่ผมเริ่มมา fasting แล้วก็กินคีโตเนี่ยแล้วก็มากินแบบ 23/1เนี่ยปรากฏว่ามื้อเช้ามื้อกลางวันเนี่ยก็คือแทบไม่หิวเลยนะครับก็มาหิวอีกทีตอนที่จะถึงมื้อเย็นนั่นแหละแล้วเราก็ทำเป็นกิจวัตรแบบนี้ทุกวันไงเป็นปีเป็นเดือนอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้อาจจะทำให้ Ghrelin ของเราเนี่ยมันหลั่งแค่ครั้งเดียวก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยที่เราหิว 3 ครั้งต่อวันเนี่ยเพราะเรากิน 3 มื้อหรือว่าเพราะ circadian rhythm เนี่ยแหละที่มันบอกเราว่าฉันจะต้องกิน 3 มื้อฉันหิว 3 มื้อฉันต้องการพลังงาน 3 มื้อเพราะฉะนั้น Ghrelin จะหลั่ง 3 ครั้งทำให้เราหิว 3 ครั้งนั่นเองคราวนี้เรามาโฟกัสกันอีกที่จุดหนึ่งนะครับความเชื่อที่ว่าหิวนะครับเกิดจากการที่ไม่ได้ทานอะไรมานานจากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับสังเกตว่าระหว่างดินเนอร์มาถึง breakfast เนี่ยก็คือ breakfast นะครับก็คือมื้อเช้ามื้อเย็นมาถึงมื้อเช้าเนี่ยห่างกันถึง 12 ชั่วโมงแต่ดูสิว่า peak ของ Ghrelin เนี่ยมันไป peak อยู่ที่มื้อกลางวันนะครับไม่ได้ peak ที่มื้อเช้านะถ้าเรามาวัดกันตรงนี้ว่าเอ้ยฉันไม่ได้กินอะไรมานานเนี่ยร่างกายฉันต้องหิวมากๆแน่ๆเลยนะครับถ้ามาดูกราฟเนี่ยก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าจะเห็นว่า peak เนี่ยไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ย peak ของ Ghrelin นะครับในช่วงกลางวันเนี่ยมันสูงกว่า peak ของช่วง Ghrelin ในช่วงเช้าแทนที่ช่วงเช้าเนี่ยเราอดอาหารมาประมาณ8-12 ชั่วโมงเวลานอนของเรานะครับมันควรจะหิวมากกว่านี้สิแต่ปรากฏว่าไอ้มื้อเช้าเนี่ยมันเห็นไหม Ghrelin มันหลั่งน้อยกว่านะครับมันหลั่งมาในลักษณะที่ต่ำกว่ามันก็เลยจะบอกว่าความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เราอดอาหารมานานนะครับทำให้เราหิวโหยมากเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นผลจากฮอร์โมนที่ regulate ร่างกายของเราอยู่นั่นเองนะครับข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะให้ดูในกราฟนี้ก็คือกลุ่มทดลองนะครับที่มาเจาะเลือดแล้วก็วัด Ghrelin ที่ระบุอยู่ในกราฟเนี่ยเขาทำการ fasting 24 ชั่วโมงแล้วก็วัดตัว Ghrelin เนี่ยทุกๆ 20 นาทีนะครับแล้วก็มาพอตเป็นกราฟนี้ซึ่งจะเห็นว่า peak แรกกับ peak สุดท้ายเนี่ยมันเตี้ยลงเรื่อยๆเห็นปะนะครับพอคนที่ fasting ต่อไปเรื่อยๆนะครับ Ghrelin เขาก็จะลดลงนั่นเอง คราวนี้มันก็จะเริ่มมาปลดล็อกตรงที่ว่าเอ๊ะคนอดอาหารนานๆเนี่ยมันหิวไหมนะครับกราฟถัดไปนะครับก็คือวัดกลุ่มเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่า fasting นานขึ้นนะครับจาก 24 ชั่วโมงเป็นในกราฟเนี่ยเขา fasting ไปทั้งหมด 84 ชั่วโมงซึ่ง <laughs> คำถามของคนทั่วไปก็คงว่าบ้าบอจะ fasting 84 ชั่วโมงไปเพื่อนะครับก็ไม่มีความจำเป็นต้อง fasting ไป 84 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นการทดลองนะครับแล้วก็ในบางกลุ่มนะบางคนเนี่ยก็มีการ fasting 72 ชั่วโมงนะครับซึ่ง 72 ชั่วโมงตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับอันนี้อธิบายเพิ่มเติมไปนิดนึงคือมันจะมีงานวิจัยตัวหนึ่งนะที่พูดถึงเรื่อง autophagy นะครับซึ่งเขาระบุว่าถ้าเราอยากจะให้ร่างกายเขารีไซเคิลเซลล์เก่าแล้วเอาสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาจะต้อง fast 72 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้เกิดกระบวนการ autophagy ในร่างกายเกิดขึ้นก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง fasting ขนาดนั้นเพื่อลดน้ำหนักอะไรเงี้ยนะคือมันไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักหรอกผมบอกเลยก็ปรากฏเขาแยกแบ่งกลุ่มทดลองเนี่ยเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับกลุ่มผู้ชายเนี่ยเป็นวงกลมสีขาวนะครับส่วนผู้หญิงจะเป็นวงกลมสีดำแล้วก็ fasting ไปทั้งหมด 84 ชั่วโมงนะครับเราจะเห็นว่า ฮอร์โมน Ghrelin เนี่ยของแต่ละคนเนี่ยในช่วง 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยมันก็คือกราฟที่แล้วที่ผมโชว์ให้ดูนะครับแต่ตอนนี้มันเริ่มเป็น 84 ชั่วโมงแล้วเนาะปรากฏว่าฮอร์โมน Ghrelin ที่ปรากฏในร่างกายของเขานะครับปรากฏว่ามัน peak เนี่ยทุกๆประมาณ 20 กว่าชั่วโมงนะครับมันจะ peak ตอนแรกเนี่ยคือประมาณ 12 ชั่วโมงแรกประมาณชั่วโมงที่ 13 14เนี่ยมันจะเริ่ม peak ละหลังจากนั้นหลังจาก 13 14เนี่ยมันจะเริ่มไป peak ประมาณ 36 37 38 ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกทีก็คือประมาณ 60 กว่าเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็เป็น trick ของคนที่ทำ fasting 3 วันแล้วอยากจะรอดจาก 3 วันนี้ไปให้ได้นะครับโดยที่ไม่หิวเนี่ยในช่วงที่ใกล้ๆที่ฮอร์โมน Ghrelin มันจะ peak เนี่ยเราก็หาอะไรดื่มนิดนึงนะครับอาจจะเป็นชาเขียวกาแฟอะไรเงี้ยเพื่อกดสมองของเราไม่หิวนะครับในช่วงนั้น Ghrelin มันจะ peak Ghrelin มัน peak ไปแล้วอ่ะมันก็ลงนะครับพอลดระดับลดลงเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราไม่หิวอีกแล้ว นี่ก็เลยเป็นเคสของคนที่อาจจะยังไม่เคยทำ fasting เนี่ยแล้วอาจจะไม่เข้าใจคนที่ทำ fasting ว่าเฮ้ยไม่หิวเหรอ ก็นี่ไง อันนี้แสดงให้เห็นว่า loop ของการหิวและอิ่มหิวและอิ่มเนี่ยมันเป็น loop เป็น wave นะครับมาเป็นคลื่นมาในร่างกายเราช่วงขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ถ้าเราเลยระยะเวลาที่เราหิวไปได้แล้วเนี่ยมันก็จะหายหิว แล้วมันจะกลับมาหิวอีกครั้งหนึ่งตามระยะเวลาที่โชว์ในกราฟเลยก็คือประมาณ 12 ชั่วโมง 36 แล้วก็ 60 ชั่วโมง อันนี้คือจุดสำคัญของการทำ fasting เนี่ยมันไม่ได้ยากเกินกว่าที่ร่างกายของเราจะทำได้นะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีกลไกในการจัดการความหิวความอิ่มอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะหิวได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับทำให้คนที่อาจจะ fasting 23 ชั่วโมงทับ1นะครับ แล้วก็ 48ทับ1 72ทับ1อะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาถึงสามารถอยู่รอดได้โดยที่ไม่ได้หิว แล้วก็ยังสามารถ control ตัวเองได้อยู่ในโปรแกรมจนจบได้ ก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนนี่แหละ แล้วก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าฮอร์โมน Ghrelin ของผู้หญิงเนี่ยมันหลั่งสูงกว่าผู้ชาย มันก็เลยเป็นผลของงานวิจัยว่าผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสพติดอาหารได้มากกว่าผู้ชายนั่นเองนะครับ เพราะว่า Ghrelin เวลาที่เขาหิวเนี่ยเขาหิวจัดนะครับโมโหหิวนะครับ บางคนหัวร้อนนะครับ อาจจะหัวเสียได้ พาคุณผู้หญิงของคุณนะครับพาไปร้านอาหารให้เร็วที่สุดก่อนที่เธอจะหัวร้อนขึ้นมาได้นะครับ แต่ข้อดีของผู้หญิงนะครับก็คือว่าเวลาที่ fasting เนี่ยมันจะหายหิวเร็วกว่าผู้ชาย ก็จะเห็นว่า Ghrelin เนี่ยปรากฏมันลดลงเร็วมากนะครับเมื่อเทียบผู้ชาย ผู้ชายมันลดลงนิดหน่อยนะจากประมาณเนี่ยนะครับจาก 0.8 มา 0.6 นะแต่ผู้หญิงเนี่ย 1.2 ลงมาแบบ 0.8 นะคือ 0.8 Ghrelin ก็หลั่งแต่ว่าคือเขา satisfy แล้วไงก็คือเขาอิ่มอ่ะเขาไม่ได้หิวเกิดอาการหิวขึ้นแล้วอ่ะเขาผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยเขาก็จะแบบดีขึ้นมากๆนะครับเมื่อเทียบกับผู้ชายก็คือความหิวเนี่ยจะค่อนข้างที่จะอยู่ระดับที่คงที่ตลอดทั้ง 3 วันที่ทำการ fasting นะครับเมื่อเทียบผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงใจลดลงเร็วกว่านั่นเองนะครับเป็นผลทำให้คนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถทำ fasting ได้เก่งกว่าผู้ชายนั่นเองก็คือจะไม่ตะบะแตกง่ายนะครับเพราะว่าแล้วก็คนที่ทำการทดลองเนี่ยส่วนใหญ่หลังออกจากการทดลองมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะสามารถที่จะอดอาหารต่อไปได้นะไม่ให้อดต่อไปอีกหรออะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ 84 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยก็ดูจากกราฟนะครับก็จะเห็นว่า Ghrelin ในช่วง 84 ชั่วโมงเนี่ยจะลดลงต่ำมาก แล้วก็ต่ำกว่าช่วงสตาร์ทด้วย แสดงให้เห็นว่าคนที่เข้ารับการทดลองและ fasting เป็นเวลา 84 ชั่วโมงเนี่ยก็ความหิวของเขาก็ลดลง มากนะครับเมื่อเทียบกับก่อนที่จะทำ fasting ด้วยซ้ำไป อันนี้ก็เป็นกลไกร่างกายชนิดหนึ่งนะครับที่ปรากฏออกมาให้เห็นนะครับเวลาที่เราทำ fasting อยู่นั่นเอง ต่อไปนะครับผมขึ้นตัวเบลเลอร์ตัวใหญ่ๆไว้เลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรามักจะสับสนกันนะครับก็คือ body is hormone นะครับก็คือ body ร่างกายของเราเนี่ยมันควบคุมด้วยการทำงานของฮอร์โมนนะครับไม่ใช่การนับนะครับเพราะว่ามันมีบางคนนะครับที่ยังเชื่อเรื่องของการนับแคลอรี่อยู่เพื่อที่จะผอมนะครับบางทีเนี่ยเราลืมคำนวณเรื่องของแคลอรี่ expenditure หรือว่าความต้องการแคลอรี่พื้นฐานของร่างกายของเราเนี่ยปรากฏว่ามันจะเกิดอาการ yo-yo effect นะครับซึ่งจะทำให้เราอ้วนขึ้นแบบทวีคูณเลย เมื่อเรากลับมากินแบบเดิมนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เป็นข้อผิดพลาดสำหรับคนที่แบบอดมื้อกินมื้อนะครับซึ่งต้องบอกว่า fasting เนี่ยไม่ใช่การอดมื้อกินมื้อนะเพราะว่าในช่วงที่เขากินอาหารเนี่ยเขาก็กินเต็มที่นะครับอย่างผมกิน 23/1 ผมก็อาจเต็มที่เหมือนกันในมื้อนึงเพราะว่ามันก็เป็นช่วงเวลาเดียวที่เราจะรับสารอาหารเข้าไปได้ อีกประเภทหนึ่งที่ไปพลาดเหมือนกันคือในช่วงที่ fasting แล้วก็ตอนที่ feeding เนี่ยกินอาหารไม่ดีนะครับอันนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกัน พอกินอาหารไม่ดีอย่างเช่น glycemic index สูงๆนะครับทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นมาอะไรต่างๆนานาอาหารสังเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยมันการทำ fasting เนี่ยอาจจะแค่เจ้านะครับทำให้ร่างกายคุณเจ้าคือไม่บวมขึ้นไปกว่าเดิม ก็คือทำให้มัน maintain ได้เท่านั้น มันไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักต่อไปได้นะครับ key parameter สำคัญเนี่ยก็คือการกินอาหารที่ดีก่อนนะครับก่อนที่จะมาเริ่มทำ fasting กินอาหารดีๆให้ได้ก่อน 3 มื้อนะครับแล้วมาทำ fasting เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมกันแล้วก็ลดน้ำหนักได้เร็วเลยแหละก็กราฟนี้เนี่ยมันก็เป็นฮอร์โมนอื่นๆในช่วง 84 ชั่วโมงนะครับก็คือการทดลองเมื่อกี้นั่นแหละก็จะมีฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับอินซูลินแล้วก็ GH เนี่ยก็คือ Human Growth Hormone ซึ่ง growth hormone เนี่ยหลายคนก็จะรู้แล้วว่า growth hormone เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในช่วงที่เรานอนนะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยในช่วงที่เรา fasting อยู่ในช่วงที่เราอดอาหารอยู่เนี่ยในช่วงที่ Ghrelin มัน peak สูงมากนะครับในช่วงนั้นเนี่ยเราจะหิวจัดเพราะหิวจัดนะครับฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันคือฮอร์โมนแห่งความเครียดนะครับร่างกายจะเกิดอาการเครียดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคอร์ติซอลมันจะหลั่งสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับพอคอร์ติซอลหลั่งสูงขึ้นเนี่ยร่างกายของเราก็จะเกิดการเครียดขึ้นมานะครับไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วเราเครียดก่อนแล้วคอร์ติซอลถึงหลั่งนะครับเพื่อที่จะรับมือกับความเครียดนั้นพอคอร์ติซอลหลั่งเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะเริ่มย่อยสลายนะครับน้ำพวกไกลโคเจน หรือว่าไขมันที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยออกมาเป็นน้ำตาลแล้วก็เติมเข้าไปในเส้นเลือดของเรานะครับเผื่อว่าเราเจอสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรก็ตาม เช่น เราอาจจะเจอเสืออยู่อะไรเงี้ยเพื่อให้เราสามารถที่จะวิ่งหนีเสือได้ทันอะไรประมาณนี้ อันนี้มันก็เป็นความเครียดชนิดหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งหลายคนก็มาตกมาตายตรงคอร์ติซอลนี่แหละ เวลาคอร์ติซอลมันสูงมากๆนะครับ แล้วก็เราทำ fasting ด้วย แล้วก็ความเครียดจากการทำงาน ความเครียดจากการที่นอนไม่พอ ความเครียดจาก chemical ต่างๆ ก็เช่นว่าเราไปโดนสารเคมีอะไรต่างๆ สารเคมีที่พูดถึงเนี่ยแป๊บสบู่ยาสีฟันเนี่ยก็เป็นสารเคมีเหมือนกันนะครับ ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือโดนสารเคมีให้น้อยที่สุด ในช่วงที่คอร์ติซอลหลั่งเนี่ยมันก็จะปิด กระบวนการการเผาผลาญไขมัน แล้วก็เปลี่ยนจากการเผาผลาญไขมันเนี่ยมาเป็นพลังงานเข้ามาเติมเป็นน้ำตาลเข้ามาในเส้นเลือดนั่นเองฮอร์โมนเนี้ยมันหลั่งขึ้นมากราฟเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงที่ fasting เนี่ยตัวฮอร์โมนเนี้ยก็จะหลั่งสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ควรที่จะ fasting เกินไปมากกว่านั้นนะครับก็จะเห็นว่าคอร์ติซอลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ ข้อที่2นะครับก็เป็นเรื่องของอินซูลินที่ลดลงนะครับก็ในช่วงที่เรา fasting แน่นอนละเราไม่ได้กินอะไรเข้าไปนะครับอินซูลินมันก็ลดลงตามลำดับ เพราะว่าร่างกายไม่มีอาหารเข้าไป ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้อินซูลินนะครับพอไม่มีความจำเป็นต้องใช้อินซูลินร่างกายก็หลั่งอินซูลินลดลง คราวนี้คนที่มีภาวะอาการดื้ออินซูลิน หมายความว่าร่างกายของเขาเนี่ยรับอะไรเข้าไปนิดเดียวอินซูลินพุ่งสูงกระชากขึ้นเกินแบบกราฟไปเลยอะไรเงี้ยนะครับการที่ทำมา fasting เนี่ยทำให้ระดับอินซูลินพื้นฐานของร่างกายของเขาอะลดลงเรื่อยๆเหมือน set baseline ของอินซูลินใหม่ทำให้อาการดื้ออินซูลินเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นนะครับเขาเรียกว่า insulin sensitivity สูงมากขึ้นนะครับเช่นว่าก่อนหน้านี้ก็คืออินซูลินอาจจะค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับแต่พอที่เราทำ fasting ไปแล้วเนี่ยนะครับอินซูลินมันลดระดับต่ำลงเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเรา sensitive กับอินซูลินมากขึ้น เวลาเรารับสารอาหารอะไรเข้าไปต่างๆเนี่ยครับอินซูลินเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำตาลเนี่ยไปเก็บในเซลล์ได้ดีมากขึ้นได้เก่งมากขึ้น เมื่อเทียบกับก่อนที่จะทำ fasting นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อดีของการทำ fasting เหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของ human growth hormone นะครับตัว GH hormone นะครับก็เห็นว่ามีแนวโน้มหลั่งมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มที่หลั่งค่อนข้างสูงมากนะครับก็คือก่อนหน้านี้มัน peak อยู่ที่ประมาณ3เนาะแต่พอทำ fasting ไปมา 48 ชั่วโมงนะครับปรากฏว่ามันขึ้นไปถึงเกือบเกือบจะถึง 5 เลยนะคือขึ้นเกือบ2 เท่านะครับนี่ก็เป็นข้อดีของการทำ fasting เหมือนกันแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำ fasting ประมาณถึงประมาณ 48 ชั่วโมงคือแค่ 24 ชั่วโมงเนี่ยก็มีงานวิจัยสนับสนุนแล้วนะครับว่าการทำ fasting ทำให้ human growth hormone เนี่ยมันมีอาการที่หลั่งสูงขึ้นมากกว่าคนที่ไม่ได้ทำ fasting นั่นเองนะครับแล้วก็ผลดีจากการที่ growth hormone หลั่งเยอะขึ้นเนี่ยมันก็ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อของร่างกายของเรานะครับเพราะว่ามันจะมีคนที่blame การ fasting อยู่นะว่าเวลาที่เราทำ fasting เนี่ยเราไม่ได้กินอะไรเข้าไปเนี่ยไอตัวกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะถูกย่อยสลายออกมานะครับแล้วมันแจกจ่ายเป็นพลังงานนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความเข้าใจที่ค่อนข้างจะแตกต่างเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเหมือนกับ condition ของร่างกายนะครับถ้าร่างกายของเรามันสามารถหลั่ง growth hormone ได้ดีเนี่ย growth hormone ที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันก็จะป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อนะร่างกายก็จะไปหันไป burn ไขมันกับคาร์โบไฮเดรตซะเป็นส่วนใหญ่นะครับมันก็เปรียบเสมือนกับคาร์โบไฮเดรตกับไขมันเนี่ยมันเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงของร่างกายของเรานะครับถ้าร่างกายของเรามี 2 ตัวนี้อยู่คือไขมันกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยมันก็ต้องใช้ 2 ตัวนี้ก่อน มันไม่มีทางที่จะไปเอาโปรตีนมาใช้ก่อนนะครับด้วยกลไกการหลั่งของ growth hormone นี่แหละนะครับที่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันยังมีเสถียรภาพอยู่ได้นะแล้วก็มันที่กราฟสุดท้ายนะครับก็อันนี้ก็เป็นสรุปและอันนี้เป็น fasting ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับในช่วงแรกเนี่ยที่เรา fasting นะครับพลังงานแรกที่เราเอาออกมาใช้เนี่ยจะเป็น ไกลโคเจนที่เก็บไว้ที่ตับ จะเห็นว่าเส้นสีแดงเนี่ยไกลโคเจนมันจะลดลงเรื่อยๆในขณะเดียวกันตัว blood ketone body นะครับซึ่ง ketone body มาเข้าคีโตของเราแล้วนะก็คือร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิตพลังงานรูปแบบหนึ่งเรียกว่าคีโตนใช่ไหมซึ่งคีโตนเนี่ยมันผลิตจากเซลล์ไขมันนะครับพอระดับไกลโคเจนของเรามันต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยร่างกายก็จะเริ่มสวิตช์มาใช้ไขมันเป็นพลังงานนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับของคนที่กินคีโตนั่นแหละทำไมเขาถึงสามารถ burn พลังงานมาจากไขมันได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เพราะกระบวนการนี้นะครับก็คือ blood ketone body เนี่ยคือเขาจะสร้างคีโตออกมามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อส่งเสริมทดแทนนะครับการพร่องของไกลโคเจนลงไปนั่นเองแล้วก็จะเห็นว่าพอ 24 ชั่วโมงเนี่ย blood ketone body เนี่ยก็จะค่อนข้างสูงเลยแล้วก็ไกลโคเจนเนี่ยก็ต่ำมากนะครับแล้วก็ระดับน้ำตาลก็จะต่ำลงด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอินซูลินนะครับอินซูลินต่ำลงกลูคากอนสูงขึ้นอย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อไลฟ์ก่อนๆนั่นเองนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับกระบวนการความหิวของร่างกายของเรานะครับก็อยากจะบอกไว้ตรงนี้ว่าร่างกายของเราเนี่ยประกอบด้วยฮอร์โมนเยอะมากๆที่คอย control ความหิวความอิ่มง่วงนอนอยากตื่นอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนในร่างกายของเราแต่หลายคนเนี่ยมักจะไปพูดถึงเรื่องของแคลอรี่การนับแคลอรี่การกินนู่นกินนั่นเพื่อส่งเสริมบาบาบาของร่างกายของเราแต่ว่าไม่มองถึงองค์รวมของร่างกายของเรานะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมัน control ด้วยฮอร์โมนเราก็พยายามจะไปอดข้าวนะครับไปออกกำลังกายเยอะๆเพื่อที่จะผอมแต่เราไม่ดูฮอร์โมนของเราเลยว่าฮอร์โมนของร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานยังไงแทนที่จะไปทำงานให้มันส่งเสริมกันใช่ไหมเราก็ไปขัดแย้งมันเช่นอดอาหารนะครับกินน้อยๆในช่วงที่หิวก็กินมันน้อยๆแล้วกันอะไรเงี้ยแทนที่จะแบบอดไปเลยหรือทำ fasting ไปเลยแล้วก็กินอาหารให้แบบพอเหมาะพอควรกับที่ร่างกายต้องการหรือว่าเวลาเราอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มก็คือจบแล้วนะครับแล้วหลายคนแบบว่ากินแบบนับแคลนะยังกินแล้วยังไม่อิ่มเลยอะแต่ว่าหยุดกินแล้วนะครับร่างกายก็จะมีการผลิตฮอร์โมนที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นสำหรับคนที่ลดน้ำหนักด้วยการนับแคลอรี่สำหรับคนที่สงสัยอะว่าคนที่ทำ fasting เนี่ยมันไม่หิวหรอวะก็ไลฟ์นี้ก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับว่าทำไมคนมันถึงไม่หิวเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันบอกว่าเราหิวหรือเราอิ่มด้วยตัว Ghrelin กับ Leptin นั่นเองวันนี้ก็คงจบประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามเพจ AfterTaste ของผมด้วยแล้วก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับกาแฟนะ Friendly Keto นะครับก็คือคอนเทนต์นี้นะครับแล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งก็จะ AfterTaste After Trip นะครับก็ไปเที่ยวมาแล้วก็มาโพสต์คลิปกันก็หวังว่าคลิปของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่พยายามลดน้ำหนักอยู่ไม่ว่าจะทุนจะทาน low carb ทานคีโตหรือจะนับแคลอรี่อะไรก็ตามแต่นะครับสามารถเข้ามาดูได้แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ฝาก Facebook AfterTaste นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ที่ช่อง YouTube AfterTaste ไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องของเรานะครับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย